มึงท่องอยู่ตลอดวินัยอยู่ตลอดมือถือสากปากถือศีลแต่ตัวเองทำชั่วประพฤติชั่วอยู่เนี่ย ฮะ มันไม่มีความหมายหรอกศีลธรรมน่ะนะ จำไว้ ความรู้เนี่ยไม่ได้ทำให้คนเป็นคนดีนะถ้าขาดศีลธรรม ศีลตัวนี้คือใจนะคือเจตนาอย่าลืมว่าเจตนาคือกรรม เอาสิ มึงต้องดูตัวเองเนี่ยมึงเจตนาไปทำร้ายใครหรือเปล่าเบียดเบียนใครหรือเปล่า ฮะ ตรงนี้ต่างหากล่ะที่นักปฏิบัติหรือพุทธบริษัทสี่ควรระมัดระวัง ฮะ จริงไหม ตอนนี้แม้แต่คนพุทธเองก็รบกันอยู่เนี่ย ฮะ พระมันก็น้อยลงน้อยลงนะ นักบวช นะ โยมก็ด่าด่าพระด่าพระพอชวนมาบวชแล้วถอยหลังยังอะไรดี ฮะยังก็จะพาไปตายอ่ะบวชเป็นของดีอ่ะ ฮะ จริงไหม ก็จะบอกให้ดีแล้วอย่ามาบวชกูขี้เกียจทำกุฏิ อ่ะ จริงไหมล่ะ ตามสบายแล้วนะ อยากทำอะไรก็ทำนะอยากทำชั่วก็ทำเอาอยากทำดีก็ทำเอาที่พูดทุกวันเนี้ยนะพูดไปตามหลักนะทำหน้าที่ของตัวเองเฉยๆเนาะส่วนใครจะเชื่อไม่เชื่อใครจะทำตามก็ไม่ได้ ก็เรื่องของเขานะ